เอ่อส่วนเมื่อวานน่ะนะคะเอ่อก็มีการ
อืม
ให้ข้อมูลรายงานสรุปตัวเลขนะคะว่าตั้งแต่
สรุปตัวเลข
สิบสาม ตุลาจนถึงวันที่ สิบเก้า เมื่อวานนี้เนี่ยก็
ครับ
มีการจับกุมกันไป แปดสิบสี่ ราย
โอ้
จำนวนนี้มีเยาวชน สิบหก ปี หนึ่ง ราย สิบเจ็ด ปี หนึ่ง ราย บางคนก็ยังไม่ถูกแจ้งข้อหานะคะ แต่ว่าถูกคุมตัวที่กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่ง ตชด.ภาคหนึ่ง ที่ปทุมธานี
อืม ครับสรุปการปล่อยตัวเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมมีอยู่สามกลุ่มหลักๆกลุ่มแรกก็คือแอมมี่กับพวกที่เขาโดนรวบตัวไปตั้งแต่แรกสุดเลยอ่ะตั้งแต่วันที่สิบสาม
อ่า
ตุลาคมที่ผ่านมาทั้งหมดนี้สิบเก้าคนได้รับการปล่อยตัวแล้วเดี๋ยวจะมีบรรยากาศมาให้ดูด้วยเนี่ยเขาควงแขนกันออกมาแบบนี้เลยนะครับสำหรับกลุ่มของแอมมี่กับพวกทั้งหมดสิบเก้าคนกลุ่มที่สองที่ได้รับการปล่อยตัวแรกสุดเลยเมื่อวานนี้คือคุณหมอทศพร แล้วก็ไบรท์ชินวัฒน์จันกระจ่างที่เรารายงานไปแล้วว่าพอได้รับการปล่อยตัวเนี่ยไบรท์เขาก็ไปร่วมชุมนุมที่นนทบุรีต่อเลย
ค่ะ
กลุ่มที่สามคือที่รายงานไปเมื่อสักครู่คือรุ้งเพนกวินแล้วก็ณัชนนท์ไพโรจน์นะครับสามคนนี้เนี่ยถูกรวบตัวจากการชุมนุมที่มหาวิทยาลัยรังสิตและอื่นๆต่อเนื่องมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมถึง สิบ สิงหาคม ส่วนที่ยังไม่ได้ประกันตัวหลักๆก็จะมีไม้พานุพงษ์จัดนอกนะฮะแล้วก็อีกคนนึงคือเอกชัยหงส์กังวานที่ถูกจับด้วยมาตราหนึ่งร้อยสิบซึ่งเอกชัยเนี่ยได้วางหลักทรัพย์เป็นสลากออมสินมูลค่าหนึ่งล้านบาทแต่ศาลไม่อนุญาตเพราะฉะนั้นก็ยังถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพไปดูบรรยากาศตรงนี้กันหน่อยนะครับนี่คือตอนที่ศาลให้ประกันตัวแอมมี่กับพวกทั้งหมดสิบเก้าคนและเขาก็ควงแขนกันออกมา เมื่อวานนี้เนี่ยนะฮะ ปรากฏว่าผู้ต้องหาทั้งสิบเก้าคนเนี่ยยื่นอุทธรณ์คำสั่งของศาลชั้นต้นที่ศาลชั้นต้นเนี่ยไม่อนุญาตให้ประกันตัว ศาลแขวงดุสิตอ่านคำสั่งของศาลชั้นอุทธรณ์ปรากฏว่าศาลชั้นอุทธรณ์พิเคราะห์แล้วพลิกจากศาลชั้นต้น ศาลชั้นอุทธรณ์บอกว่าผู้ต้องหาที่หนึ่ง สาม หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบสาม สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้ายังอยู่ระหว่างศึกษาส่วนผู้ต้องหาที่สอง สี่ ห้า สิบสี่ สิบห้าก็ประกอบอาชีพเป็นกิจจลักษณะ ในขณะที่ผู้ต้องหาที่สิบเอ็ดและสิบสองอายุมากมีโรคประจำตัวประกอบกับทั้งสิบเก้าคนเลยเนี่ยมีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งจึงอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวทั้งหมดในระหว่างสอบสวนตีราคาประกันคนละ สองหมื่น บาทแต่ว่ากำหนดเงื่อนไขผู้ต้องหาทั้งสิบเก้าคนเนี่ยห้ามไปกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองหรือว่ากระทำลักษณะที่ละเมิดต่อกฎหมายอีกและต้องมารายงานตัวต่อศาลแขวงดุสิตซึ่งเป็นศาลชั้นต้นสองสัปดาห์ต่อหนึ่งครั้งตามวันเวลาที่ศาลชั้นต้นเห็นสมควร ทั้งนี้หากมีพฤติกรรมว่าผู้ต้องหาคนใดกระทำผิดเงื่อนไขที่ผ่านมาหรือว่าจะหลบหนีหรือจะไปก่อเหตุอันตรายอื่นให้ศาลชั้นต้นสั่งเพิกถอนประกันตัวผู้ต้องหานั้นทันทีครับ
อ่านี่ก็เป็นบรรยากาศหน้าเรือนจำกรุงเทพเรือนจำพิเศษกรุงเทพเมื่อคืนนี้นะคะแล้วก็มีบรรดาครอบครัว เพื่อนๆนะคะของกลุ่มเนี่ยเขาก็มารอรับด้วยทีนี้นะคะที่เรารู้จักกันค่อนข้างจะมีชื่อหน่อย
ในแง่มุมดีๆ
อ
รู้จักหน่อยก็
ใน
า
คือตัวของแอมมี่
ในเรือนจำ
นี่
ชัยอมรแก้ววิบูลย์พานนักร้องคนนี้นะคะ
ก็คือเรา บรรยากาศตอนที่เราเดินเข้าไป
เออพอออกมาเนี่ยก็คุณแม่เนี่ยมารอรับด้วย
อืม
โผเข้ากอดกันเลยนะคะก็เป็นบรรยากาศที่หลายคนก็บางคนเนี่ยก็บอกว่าโหเขาก็
มันเป็นความรู้สึก
ครับ
ร้องไห้นะใน
ที่ผม
ใช
กลุ่มผู้ชุมนุ่มกันเองนะคะ
รู้สึกประทับใจมากเราไม่มี
เออตัวของแอมมี่เนี่ยมีการพูดถึง อุดมการณ์ของเขาด้วยเขาบอกว่าต่อให้ขังตัวนี่นะคะแต่ใครก็ไม่สามารถที่จะขังอุดมการณ์ของเราได้
หลายๆ คนที่อยู่ในห้องขังชูสามนิ้วให้เรานะ
แล้วก็ขอบคุณนะคะแล้วก็ทุกคนที่เรียกว่า ช่วยเหลือกันหรือว่าทุกคนที่พอเข้าไปอยู่ในเรือนจำเนี่ยคือเขาบอกว่าเขาไม่ใช่ฐานะนักโทษ
มันเป็นความรู้สึกที่ผม รู้สึกประทับใจมากเราไม่มีเงินที่จะซื้อกินข้าวเพราะว่าเรายังไม่มีเครดิตที่จะ
แต่ว่าเข้าไปในฐานะนักสู้ เราไปฟังเสียงแอมมี่กันก่อนดีกว่าค่ะ
อยู่ในห้องขัง ตอนที่เราเดินเข้าไปนักโทษ หลายๆคนที่อยู่ในห้องขังชูสามนิ้วให้เรานะครับ มันเป็นความรู้สึกที่ผม รู้สึกประทับใจมากเราไม่มีเงินที่จะซื้อกินข้าวเพราะว่าเรายังไม่มีเครดิตที่จะอยู่ในห้องขังเราได้รับ การช่วยเหลือจาก ชายคนหนึ่งครับพี่เต้นพี่เต้นครับณัฐวุฒิใสเกลือครับ ครับผม แล้วก็จาก นักโทษหลายๆคนที่ ผมรู้ว่าเขาไม่ได้มีกำลังมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำอัดลมขวดหนึ่งก็ทำให้เรามีความสุขได้แล้วเราอยู่กันแบบ สามสิบคนในห้องเดียวที่มีห้องส้วม ที่ฉี่ที่อาบน้ำที่แปรงฟันอยู่ในบล็อกเดียวกัน ถ้าเราไม่ได้พวกเขาหรือการหรือคำพูดจากพี่เต้นหรือว่าคำพูดจากไผ่เองเล็กๆน้อยๆผมว่า เราคง
นี่นะคะก็คือเล่าว่าเข้าไปแล้วไปเจออะไรยังไงบ้างทีนี้นะคะตัวของแอมมี่ยังเล่าด้วยว่าในเรือนจำเนี่ยยังมีไผ่ดาวดินแล้วก็ไม้พานุพงศ์อยู่แล้วตอนที่เขาได้รับการปล่อยตัวออกมาเขาสวนกับไม้นะ
ครับ ครับ อืม
สวนกับไม้และเผ่าดาวดินก็ยังมีการกอดร่ำลากันแล้วก็ไผ่เนี่ยฝากบอกไม้ว่าให้ทุกคนเนี่ยสู้ต่อไป
ครับ
นะคะผมจึงไม่อยากแสดงความรู้สึกอะไรมากในขณะนั้นนี่คือสิ่งที่ตัวของแอมมี่บอกและก็อย่างที่บอกว่าเขาย้ำว่าต่อให้ขังตัวเราแต่ใครก็ไม่สามารถขังอุดมการณ์ของเราได้คือก็ประกาศว่าจะสู้ต่อแหละ
อืม ครับคุณแอมมี่เนี่ยหลายคนก็สังเกตว่าปกติแกจะผมยาวเนาะ
นะคะ
อันนี้ก็โดนกล้อนผมหายไปเลยนะครับ
ค่ะ
ก็มีทางกลุ่มที่เคลื่อนไหวเนี่ยเขาก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะว่ามันก็เป็นการละเมิดในหลายๆอย่าง แต่มันก็เป็นไปตามกฎระเบียบของเรือนจำนะฮะ
ค่ะ
เพียงแต่เขาก็พูดว่าไอ้กฎระเบียบแบบนี้เนี่ยอย่าลืมว่าแอมมี่เขายังไม่ได้ถูกตัดสิน
อืม
ว่าเป็นนักโทษ การที่ทำแบบนี้เนี่ยมันถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิ์หรือไม่